สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาเล่าประสบการณ์เนาะเรื่องขำๆเรื่องอ่า การดูแลแม่ที่ป่วยสมาธิสั้นเราทักแกบอกว่าเอ้าใส่เสื้อผ้าอ่าถูกทางไหมแกก็มาดึงแกไม่มั่นใจนะแกก็ดึงว่าเออแกใส่ถูกอยู่นะคะแล้วก็จะพาแกไปตลาดวันนี้ที่บ้านเรามันเป็นตลาดนัดค่ะทุกคนจริงๆเราไม่อยากจะพาแกออกไปเนาะเพราะแกป่วยอยู่ประมาณสองอาทิตย์เนาะเดินไม่ได้ค่ะทุกคนเราก็ตกใจเหมือนกันเนาะว่าแม่เราจะติดเตียงไหมให้เดินก็หัดเดินก็เจ็บโอ้ยร้องกลางคืนก็นอนร้องอยู่หลายวันนะทุกคนเราเนี่ยก็หัวใจไม่ค่อยจะดีเนาะหาหมอนวดก็แล้วหัดเดินสี่ขาก็แล้วนะคะทุกคนแต่วันนี้วันอาทิตย์เนาะเขาก็บอกเราว่าเขาอยากจะกินอาหารที่ว่าเขาต้องไปเลือกเองเนาะเราถามว่าจะกินอะไรเขาบอกว่าเออเขาก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าอยากจะไปตลาดเราก็พยายามเข้าไปเราก็บอกว่าถ้าไปน่ะไม่ต้องเอาสี่ขาไปนะแต่ถ้าเกิดว่าเอาสี่ขาไปเราจะไม่พาไปเขาก็พยายามฝืนตัวเองสรุปเขาก็เดินได้นะทุกคนเขาก็เดินได้เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมอยู่ที่บ้านเขาเดินไม่ค่อยได้แต่พอเป็นตลาดนัดเขาเดินได้เนาะเขาก็เดินแทรกคนนั้นคนนี้แต่เราก็ต้องอยู่ใกล้ๆเพราะเรากลัวว่าเขาจะวูบเนาะเขากินยาความดันเบาหวานด้วยเพราะฉะนั้นน้ำตาลต่ำนี่มันจะวูบได้แล้วอายุแปดสิบปี และสรุปแล้วไปตลาดวันนี้นะสิ่งที่เขาอยากได้ก็คืออยากได้นกค่ะทุกคนได้นกกระทามาสองตัวเนาะมีเป็ดมีไก่มีหมูไม่เอาเอานกกระทามาสองตัวเราก็เดินตามหลังต้อยๆนะว่าเขาจะทำอะไรเราก็จะให้เขาทำเองซึ่งเขาทำเขาจะได้รู้ว่าเขาอยากจะกินแบบนี้แต่ถ้าเกิดเราทำให้เขากินมันไม่ได้อร่อยเหมือนเขาทำเองประมาณนั้นเนาะเราก็ได้แค่ พาไปพากลับแล้วก็ อ่า ดูว่าเขาจะทำเนาะวันนี้เขาจะได้อะไรมานะคะทุกคน ได้มาทำแบบไหนเนาะเมนูที่เขาได้มาก็ล้างนกกระทาเสร็จนะก็เอามาสับสับสับเนาะเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรเนาะ หลังจากเขาสับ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 เสร็จเนาะสับให้มันละเอียดนะคะทุกคนเพราะว่านกมันจะมีกระดูกเนาะเขาก็พยายามที่จะทำ เหมือนเขาเคยได้กินแล้วเขาก็จะทำเหมือนแต่ก่อนนั่นแหละเนาะแต่ตอนนี้เรี่ยวแรงจะสับมันก็ไม่จะค่อยมีนะทุกคนเนาะอันนั้นเราก็อ่าได้แต่อยู่ดูห่างๆแล้วก็อันไหนที่เขาทำไม่ได้เราก็จะได้ช่วยเนาะทีนี้เขาอยากจะสับเองก็ให้เขาสับสับเสร็จแล้วก็เอามาผัดค่ะทุกคนผัดเผ็ดนกกระทาวันนี้เนาะ ซึ่งจะกินได้ไม่ได้นั้นไม่รู้เนาะแต่ที่รู้ๆว่าคือเขาได้ทำเหมือนกับเขาได้ออกกำลังกายด้วยอย่างงี้เราก็ต้องตามใจเนาะคนที่เลี้ยงพ่อแม่นี่นะเราก็อยากจะเป็นกำลังใจให้นะสำหรับเราเราว่าถามว่าหนักไหมจริงๆมันก็เหมือนกับเราต้องมาปรับใหม่ทุกอย่างเนาะทุกคนนะเพราะว่าเมื่อก่อนเขาก็ไม่เคยงอแงแต่ณตอนนี้อะเหมือนเขาอยากได้อะไรมันก็เหมือนเด็กเนาะเหมือนกับว่าเขา ขายังเดินไม่ดีอย่างเงี้ยจะไปเดินตลาดเขาก็จะต้องไปให้ได้อย่างเงี้ยมันเหมือนเด็กอะนะทุกคนเพราะฉะนั้นเราต้องต้องฝึกตัวเองให้ทำใจรุ่มๆเนาะคนไหนที่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เจอเหมือนเราไหมประสบการณ์อย่างที่เราเล่าให้ฟังเนาะอย่างแม่เราเนี่ยเป็นคนค่อนข้างจะดื้อนะถ้าให้กินยานะเราเผลอแป๊บเดียวเขาก็กินทั้งแผงนะทุกคนเพราะฉะนั้นเราต้องซ่อนยาไว้เหมือนกันเนาะคือเราบอกว่านี่ยาก่อนอาหารนี่ยาหลังอาหารเขาก็จะไม่ค่อยรู้เนาะเหมือนกับเขาจะรู้แต่ว่าเหมือนกับไม่รู้อะไรประมาณนั้นแต่เราเนี่ยต้องกำชับแล้วก็ระวังให้มากๆเนาะอันนี้ก็แชร์ประสบการณ์แล้วมาเล่านะจิปาถะของชีวิตค่ะขอบคุณ